สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาเรื่องของการสนทนาภาษาเซลล์นะ อะไรที่มันจะควรเลี่ยงนะครับ ตามที่หัวข้อคือว่า ทำให้เราเสียเปรียบในเรื่องการเจรจาต่อรองครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคุณค่าต่ำครับ เป็นเซลล์แบบประเภทธรรมดาธรรมดานะ เผลอๆเนี่ยดูกระจอกในสายตาลูกค้านะ ว่ากันอย่างนั้นเลยครับ แรงนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะสอนลูกน้องเสมอว่าอะไรที่มันลดคุณค่าตัวเองกับเรื่องต่อราคาเนี่ยบางอย่างมันไม่ต้องพูดก่อนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ามีคำพูดอะไรบ้างนะ อย่างแรกครับเป็นชุดคำพูดที่แสดงถึงความสิ้นหวังในการขาย หรือว่ามันจะต้องขอลูกค้ากินน่ะนะคือขอความช่วยเหลือลูกค้านะครับ อันนี้ผมว่าคุณน่าจะพอนึกออกกันละนะครับ อยากจะขายมากเลยนะ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามสถานการณ์จะแย่แค่ไหนเนี่ย จะเริ่มใช้คำพูดที่ขอออดอ้อนลูกค้าครับ ขอความกรุณาที่คุณจากลูกค้าอย่างเงี้ย เช่นคำว่า ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับนะ ช่วยซื้อหน่อยนะ ขอความเห็นใจหน่อยเถอะ ผมไม่มียอดเลยครับช่วงนี้ น่าเศร้าๆไป ซึ่งอะไรแบบเนี้ยมันทำให้คุณดูน่าสมเพชนะ แรงๆนะครับ มันน่าสมเพชแล้วมันก็ดูแบบ ไม่ smart ครับ ดูคุณค่าต่ำ ดูกลายเป็นว่าคุณค่าของสินค้า solution อะไรที่มาขายเนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นนักขายประจำบริษัทแล้วขาย B2B Enterprise นะ คุณไปพูดอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นการเป็นลดคุณค่าบริษัทตัวเองด้วย โคตรต้องระวังเลยนะครับ ดูสิ้นหวังเหลือเกินนะ หรือว่าตอนนี้เงียบมากเลยครับ ช่วงนี้ขายไม่ดีเลย ลูกค้าช่วยซื้อหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมว่าคุณก็เคยได้ยินพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขอความเห็นใจให้คุณซื้อเนี่ย คุณซื้อเพราะความสงสารหรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะมาแบบ smart มาแบบเป็นตัวแทนบริษัทเนี่ย เป็นคำพูดต้องห้ามเรื่องแรกๆเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยอย่าให้คุณพูดเด็ดขาดนะครับ หรืออะไรนะ ยังไงก็ได้ครับ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้ได้ช่วยซื้อเถอะครับ หรือโดนต่อราคาเนี่ย คือต่อเท่าไหร่ยังไงก็ได้ครับ ผมเนี่ยให้หมดเลยครับ หมดหน้าตัก ผมต้องการยอดขายครับ ช่วงนี้ขายไม่ดีเลย เศรษฐกิจไม่ดีแม่งเห็นไหมผสมปนเปกันไปหมด สรุปก็คือไอ้คำพูดพวกเนี้ย เสียเปรียบครับ แล้วก็ทำให้คุณค่าต่ำนะ อันนี้คือชุดแรกที่ระวังครับ อย่าพูดเด็ดขาดนะครับ เสียเหลี่ยมครับ คำพูดชุดที่สองครับ ก็คือคำพูดที่แสดงถึงความไม่มั่นใจทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะไม่มั่นใจในตัวเองหรือผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณเนี่ยจะต้องคุ้นแน่ครับว่าผมจะพูดคำว่าอะไรบ้างนะครับ คือเรื่องของว่าการไม่มั่นใจเนี่ย อย่างเช่นสินค้าเนี่ย เอาง่ายๆนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าไหม อ้าวพูดแบบนี้ก็คือแบบมึงยังไม่ชัวร์เลยอ่ะแล้วกูจะไปซื้อขายกับมึงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะกูจะมั่นใจได้ไหมว่าของมันดีจริงนะครับหรือว่าตัวที่ลูกค้าเลือกเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากหรอกครับจริงๆแล้วอ่ะอาจจะไม่ดีเท่าคู่แข่งด้วยซ้ำครับผมพูดความจริงเลย คือโอเคมันอาจจะเป็นความจริงนะอย่างเช่นคุณบอกว่าคู่แข่งดีกว่าจริงแล้วของเรามันไม่ได้ดีเด่อะไรแล้วครับ คุณเคยได้ยินแน่นอนครับเวลามันมีพนักงานขายประเภทนี้แบบประมาณว่าด้อยค่านะสินค้าที่ตัวเองขายนะแล้วก็ตัวเองก็ไม่มั่นใจอะว่ามันจะตอบโจทย์ด้วยไหมนะครับ ก็ดูไม่น่าเชื่อถือผมก็ซื้อของคู่แข่งสิทั้งนั้นใช่ไหมหรือการพูดว่า จริงๆมันมีข้อเสีย เฮ้ยอันนี้แบบเป็นจุดสังเกตนะจริงๆไม่ผิดนะที่จะจริงใจบอกว่าข้อเสียของสินค้านี่คืออะไรนะครับ แต่คุณต้องดูสถานการณ์ว่า บางทีมันเลี่ยงได้ที่จะพูดว่าเรื่องนี้มันเป็นข้อเสียนะสมมุติอ่ะคุณขายเบนซ์นะคุณขายเบนซ์เนี่ยโอเคมันเป็นรถหรูมันเป็นรถที่เจ๋งมาก แต่คุณก็เป็นคนพูดตรงเกินคุณบอกว่าจริงๆก็มีข้อเสียนะครับรถเบนซ์ระบบไฮบริดเนี่ยมัน maintenance ยาก ฟังดีๆนะหรือว่าราคามือสองเนี่ยมันจะตกมากเลยครับคุณลูกค้าข้อเสียก็คือว่าอาจจะมีเรื่องเสียหายครับเนี่ยมีลูกค้าเก่าผมก็เอามาซ่อมเยอะมากเลยเอามาเคลมอะไหล่กันก็ถือว่าเป็นตัวเข้าอู่เยอะ คือมัน ไม่จำเป็นคืออย่างนี้ ส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าได้ฟังเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องแบบเรื่องค่อนข้างใหญ่นะเช่นแบบซ่อมแพงหรือว่าราคาขายต่อคือเละเทะอย่างเงี้ยคือรถไฮบริดมันเป็นรถที่แบบราคาขายต่อมันแย่จริงครับผมเคยซื้อครับผมรู้ดีจากสามล้านกว่าๆเหลือล้านเดียวจำได้เลยตอนขายนะก็หายไปแบบเยอะมาก มันจะทำให้ลูกค้าแบบกังวลมากๆนะครับควรจะอธิบายให้ดีกว่านี้ดีกว่าไหมคือเราไม่ได้โกหกนะเราไม่ได้แบบปิดบังหรือหมกเม็ดนะอย่างเช่นว่าโอเคเรารู้แหละแฟกต์ก็คือไฮบริดเนี่ยเวลามันซ่อมหรือขายต่อราคามันค่อนข้างที่จะร่วงเยอะ ก็พูดเป็นข้อที่มันแบบเช่น เรื่องของรถไฮบริดก็ต้องการการ maintenance ซึ่งประกันของเราครอบคลุมอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ครอบคลุมจริงไงซื้อรถเบนซ์เนี่ยถ้าต่ำๆก็มีสามปีอย่างเงี้ยช่วงที่เสียหายลูกค้าก็สามารถที่จะหายกังวลใจได้อย่างเงี้ยหรือว่าปีที่ควรจะขายรถไฮบริดเนี่ยโอเคเราก็ให้ข้อมูลตรงๆว่าถ้าเกิดเข้าสู่ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วมันยังมี warranty เนี่ยมันราคาก็จะไม่ได้ร่วงมากนะครับคือต่อให้มันเป็นเรื่องจริงก็ตามเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงข้อเสียโดยตรงที่มันเป็นเรื่องใหญ่ครับอันเนี้ยตัวอย่างของรถเบนซ์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดนะ ผมก็จะสื่อให้เห็นว่าเรื่องเนี้ย เราไม่มั่นใจเนี่ยมันแย่พออยู่แล้วครับแล้วถ้าเรายิ่งพูดถึงข้อเสียของสิ่งที่เราขายเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะใช้คำนี้ไปกันใหญ่นะครับเผลอๆเนี่ยโดนต่อรองอีกเพราะว่าเราพูดข้อเสียไงลูกค้าก็เอ้ยถ้ามันมีข้อเสียอย่างเงี้ยคุณลดราคาให้อีกได้ไหมอ่ะ มันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดขนาดนั้นครับอันเนี้ยอยากให้นักขายระวังนะครับอย่างที่สามครับก็คือคำพูดที่มันเป็นการด้อยค่านะครับสิ่งที่เราขาย อย่างเช่น ราคานี้ไม่แพงนะครับคุณลูกค้าราคานี้ถูกแล้วนะครับถือว่าถูกมากแล้ว คืออย่างนี้ถ้ามันขายสิ่งที่มันอย่างขายรถเบนซ์แล้วคุณบอกว่าเนี่ยราคาลดมาแล้วถือว่าถูกแล้วนะครับ คือจากคำว่าคุณค่าเนี่ยลูกค้า ต้องสนใจว่าตัวเองได้อะไรสิคุณค่ามันคือปรัชญาที่นักขายจะต้องเอามาพูดก่อนใช่ปะ ลูกค้าเขาจะไปโฟกัสที่ราคาเลยสมมุติคุณบอกว่าราคานี้ถูกมากแล้วนะคุณลูกค้านี่เป็นส่วนลดพิเศษสุดๆแล้วที่ผมเอามาขายเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยอย่างเงี้ยไอ้คำพูดแบบเนี้ย ลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองแบบคุณไงสมมุติเขาบอกว่า เฮ้ยราคาคุณบอกว่าถูกใช่ไหมแต่ผมว่ามันลดได้อีกนะเนี่ยคุณจะเสียเปรียบว่าโดนต่อรองอีกอีกดอกหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะพอลูกค้าเขาเป็นตัวตั้งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆสำหรับผมมันไม่ได้ถูกนะมันลดได้อีกไหมอ่ะกลายเป็นว่าไอ้ที่คุณบอกว่ามันถูกอยู่แล้วอ่ะถ้าเรื่องลดได้อีกนะคุณอาจจะโดนต่ออีกก็ได้เพราะลูกค้าจะคิดว่าอ้าวกูพูดแค่นี้เนี่ยมึงยังลดราคาให้กูได้อีกเนี่ยแสดงว่ามึงเนี่ยแม่งหมกละ อันเนี้ยคือคำพูดที่ควรระวังนะครับอย่าเพิ่งออกตัวว่าราคาถูกนะ ของแพงอ่ะเอาตรงบอกว่าแพงแม่งง่ายกว่าปะ รถเบนซ์ยอมรับว่าแพงจริงครับมันแพงเพราะออปชั่นมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันขายต่อหรือว่ามันมีเรื่องของสมรรถนะคือมันมีเหตุผลเยอะมากอะที่คุณอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงแพงหรือราคามันเท่านี้อะดีกว่าบอกว่าราคานี้ถูกมากแล้วปะ เห็นไหมคุณจะไปด้อยค่าหรือว่าลดคุณค่าผลิตภัณฑ์ solution อะไรที่คุณขายทำไมด้วยไอ้คำพูดว่าราคานี้ถูกแล้วนะครับนะหรือบอกว่า เนี่ยผมลดพิเศษให้ครับเดี๋ยวดูให้โอ้ยนี่โคตรระวังเลยไอ้ไอ้เวลาลูกค้าแย่ว่าแบบเฮ้ยไอ้ที่คุณขายเนี่ยราคาแม่งแพงแน่เลย เดี๋ยวผมดูให้ครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมทำราคาลดให้ คือจำเป็นต้องพูดเหรอถูกไหมคือดูให้เนี่ยเอาไว้ก่อน ลูกค้าครับอย่างนี้ก่อนถ้ามองว่าแพงเนี่ยเดี๋ยวขอสาธิตก่อน ไอ้เหี้ยเท่กว่าเยอะใช่ป่ะขอสาธิตก่อนขอทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนหรือทดลองใช้กันก่อนดีไหมครับอย่างเงี้ยลูกค้าจะได้ดูว่าโอเคแบบเฮ้ยจริงๆถ้ามันแพงเนี่ยของมันต้องดีสิคือพูดอย่างนี้แม่งหลอกกว่าเยอะแบบลูกค้าครับถ้าลูกค้ามองว่าแพงเนี่ยผมก็มั่นใจเช่นกันว่าคุณภาพแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยมันดีแต่มันต้องดีจริงนะคือขายแพงอ่ะไม่ว่าแต่ของมันต้องดีแล้วลูกค้าเนี่ยต้องได้ลองมีประสบการณ์ด้วยอ่ะอันเนี้ยจะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นครับว่าเออเฮ้ยมันมีคุณค่าสูงจำไว้นะครับหรือการบอกว่าลูกค้าครับราคาที่ทำเนี่ยเราไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะเลยนะครับ จะพูดทำไมถูกไหมพูดทำไมราคาเราไม่ได้บวกกำไรเยอะมันก็เหมือนกับว่าคุณมองคุณอยากให้ลูกค้ามองว่ามันไม่แพงอ่ะก็เหมือนกันแบบจะไม่จำเป็นต้องพูดเพราะว่ายังไงก็ถูกต่ออยู่ดีใช่ไหม หรือไปพูดว่าเนี่ยราคาเราไม่ได้แพงกว่าคู่แข่ง จริงๆเคสเนี้ยไอ้ที่บอกว่าราคาเราถูกกว่าคู่แข่งนะครับ มันมีแค่กรณีเดียวคือคุณมั่นใจว่าคุณสมบัติหรือว่าเรื่องทุกอย่างอะ option ประกงประกัน service เนี่ยมันด้อยกว่าคู่แข่งแบบเห็นๆนะอันนี้พูดได้เลย ว่าจุดเด่นของเราคือราคาถูกไม่ผิดนะ หรือว่าคุณขายวัตถุดิบคุณขายวัสดุคุณขายอะไรก็ตามที่แบบคือเนื้องานมันด้อยกว่าคุณก็พูดตรงๆว่าจุดเด่นมันก็คือถูกเนี่ยแหละอันนี้ไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเราขายของดีเราจะพูดทำไมว่าราคาเราไม่ได้แพงคู่แข่ง เฮ้ยรถเบนซ์เนี่ยเขาไม่มีทางตั้งราคาให้ต่ำกว่า บี เอ็ม นะบอกก่อนถ้าเป็นรุ่นต่อรุ่นไม่มีนะครับไม่มีรุ่นไหนที่ต่ำกว่า บี เอ็ม เพราะอะไรเพราะว่าจุดยืนก็คือกูหรูกว่าวัสดุกูดีกว่าซึ่งมันคือสิ่งที่เราชาวนักขายอย่างเงี้ยถ้าเราไปขายรถเบนซ์น่ะเราไม่มีทางครับจะมาพูดเรื่อง อ่ะขออนุญาตครับ เราไม่มีทางจะมาพูดเรื่องว่ารถเบนซ์เนี่ยราคาแบบ ถูกกว่า บี เอ็ม จำไว้นะครับอันเนี้ยต้องระวังนะครับต่อมาอย่างที่สี่ครับก็คือ คำพูดแนวแนวเปิดช่องโหว่ให้ลูกค้าต่อ ผมใช้คำว่าการพูดอะไรที่มันแบบ เหมือนเหมือนยืดหยุ่นน่ะยืดหยุ่นให้ลูกค้าเนี่ยมีช่องที่จะต่อราคาอันนี้เราจะเห็นนักขายบางคนเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าเดี๋ยวราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ คือแบบมันไม่แย่นะแต่ว่า ผมจะตั้งธงต่อเลยอ่ะถูกไหมเป็นคุณคุณจะต่อไหมอ่ะไอเซลล์มันบอกว่าเนี่ยราคาเดี๋ยวถ้าราคามันลูกค้ามองว่าแพงมันต่อรองได้ครับพี่ มีงบเท่าไหร่ว่ามาได้เลยโอ้อันตรายสุดๆดูให้ครับลูกค้าเอางบถ้าเกิดต้องต่อเนี่ยลูกค้าตอนนี้จะเสนอเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมทำส่วนลดให้เฮ้ยบางทีลูกค้าเนี่ยเขา มีเหลี่ยมนะต้องระวังก็คือลูกค้าจะบอกว่าผมมีอยู่แค่เนี้ยสมมุติว่างบมัน เจ็ดแสน ใช่ป่ะ เฮ้ยลูกค้าครับต่อรองได้นะครับแล้วก็งบเท่าไหร่เนี่ยลูกค้าบอกมาได้เลยผมดูให้เออเหมือนหล่อเลยผมมีงบแค่ ห้าแสนห้าหมื่น ครับ เฮ้ยมันหายแบบหวบๆเลยแล้วคือคุณเนี่ยสมมติคุณจะแบบโอ้ยลูกค้าแบบตรงนี้ไม่ได้จริงๆครับคุณจะถอยกลับไปอ่ะมันจะถอยเต็มที่อาจจะไปที่ หกแสน อย่างเงี้ยซึ่งถ้าคุณตั้งธงมาว่าเฮ้ยไม่ได้พูดเรื่องต่อรองอะไรอย่างเงี้ยสมมุติคุณบอกว่าราคามัน เจ็ดแสน ใช่ป่ะลูกค้าขอต่ออย่างเงี้ยคุณสามารถต่อแบบทีละนิดอ่ะจำได้ไหม เทคทักษะในการต่อรองเนี่ยคุณต้องต่อทีละนิดเช่นแบบคุณลดให้ครั้งแรกอาจจะเหลือเหลือที่ หกหมื่นห้าพัน เห็นป่ะ แล้วก็คุณตั้งใจว่าเต็มที่จะลดแสนนึงเนี่ยครั้งที่สองจะเหลือ หกหมื่นสามพัน อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆน้อยจนกว่าแบบ ใกล้กับ หกแสน ซึ่งมันเป็นเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดถึง หกแสน ก็ได้นะครับอันเนี้ย ระวังครับอะไรที่เปิดช่องแล้วมันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นกับลูกค้าเกินไปเนี่ย หรือว่าเนี่ยราคานี้คุยกันได้ครับพี่ใจเย็น มันไม่ต้องพูดก็ได้แต่เข้าใจนะบางทีถ้าคุณแบบ อยากจะให้ต่อเยอะๆอ่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเช่นคุณอยากขายจริงๆอ่ะอย่างผมก็เคยครับอย่างเอ่อมีปรึกษาว่าให้จัดเรื่อง private course อย่างเงี้ยผมก็เปิดงบไปเท่านี้ประมาณแสนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วตัวของลูกค้าเขาก็พูดมาเนาะว่าเฮ้ยงบมันไม่ถึงจริงๆอย่างเงี้ยผมก็อยากได้นะผมอยากช่วยเขาอยู่แล้วผมก็บอกเขาเลยว่ายินดีต่อรองเลยครับลูกค้าเสนอเท่าไหร่เขาเสนอมาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ก็โอเคนะครับผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะผมรู้สึกว่าก็อยากช่วยอยากอยากทำให้อันนี้ก็อยากให้คุณเนี่ยดูเป็นกรณีนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายจริงๆอ่ะก็เข้าใจได้เนาะหรือต่อมาครับชุดที่ห้านะครับเขาเรียกว่าคำพูดแก้ตัวทั้งหลายแหล่ครับแล้วก็โทษคนอื่นครับอันนี้ระวังพูดทำไมครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น มาจากฝ่ายส่งมอบติดตั้งครับพี่เพราะว่าฝ่ายนั้นช้าทำให้สินค้าไม่พร้อมใช้ เฮ้ยคุณเป็นตัวแทนบริษัทนะเว้ยมันเหมือนคุณไปโทษแบบแผนกอื่นว่าไม่ได้เรื่องอ่ะ ถูกไหมหรือหัวหน้าเนี่ยเอออันนี้อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่หัวหน้าหรือบริษัทมีนโยบาย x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  ทำให้เราไม่สามารถ เพิ่มเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นให้ลูกค้าได้ครับ โอ้มันเหมือนจะแบบหล่อนะเหมือนแบบอ้าวก็เป็นนโยบายบริษัทนะครับพี่ ลูกค้างงเลยว่าเฮ้ยอย่างนี้มึงแม่งอยู่ตรงข้ามกูนี่หว่าแล้วเซลล์นี่เหมือนลอยตัวมากนะครับหล่อๆพูดอย่างเงี้ย ลูกค้าครับผมจะไฟให้เต็มที่ถ้าเกิดว่ามันติดอะไรยังไงเนี่ยผมจะเอาคำตอบมาให้แล้วคุณค่อยมาบอกเขาครับว่าคุณไปไฟมาแล้วเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะแต่ว่าหัวหน้าเนี่ยคือ อาจจะไม่ได้อนุมัติจริงๆครับไฟเต็มที่แล้วทำหน้าตาน่าสงสารอย่างเงี้ยหลอกไปเยอะครับแล้วคุณจะเป็นเหมือนเป็นข้างลูกค้าแล้วเหมือนเหมือนคุณแบบคุมสถานการณ์ได้นะครับเหมือนกับเรื่องเรื่องอื่นนะเรื่องที่ฝ่ายอื่นทำเสียหายสมมุติว่าโอเคมันเสียหายเพราะไอ้ฝ่ายขนส่งติดตั้งจริงๆอะนะคุณออกตัวเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนเลยครับก็ขอรับผิดนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ครับแล้วก็ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้ามีผมเนี่ยผมไปไฟให้รอรอมาเยอะแล้วคุณก็จะไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดคำพูดนะชุดคำพูดที่นักขายเนี่ยมันไม่ควรจะพูดนะเพราะว่าผมบอกไปว่ามันจะเปิดช่องโหว่ในเรื่องของการต่อรองเจรจานะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่มั่นใจนั่นเองนะครับอันเนี้ยเลี่ยงได้เลี่ยงถ้าฟังคลิปเนี้ยถือว่าโชคดีมากครับ พบกับคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับมาดูกันว่าพรุ่งนี้มีเทคนิคการขายหรือว่าคำพูดการสนทนาภาษาเซลล์กันยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ